สวัสดีครับผม Thanakorn Channel เพิ่งจะตื่นแม่งยังจะมีแรงเปิดคลิปอีก <laughs> วันนี้เนี่ยนะครับวันที่ 15 ตุลาคมเนี่ยเป็นวันที่ผมต้องไปฉีดวัคซีน Pfizer เข็มแรกนั่นเองนะครับ ซึ่งก็คือเมื่อคืนนอนเร็วมาก นอนตั้งแต่ 5 ทุ่มนะครับผมตอนนี้ 8 โมงนะตื่นแล้วนะครับนอน 9 ชั่วโมง ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายทุกอย่าง จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้เย็นนี้อาจจะมีอาการ ปวดหัวตัวร้อนนะฮะมีไข้ไม่ว่าผมจะเจ็บป่วยหนักแค่ไหน ผมยังคงคิดถึงเธออยู่เสมอมานะครับ ไม่ใช่แล้ว โอเคฮะ ตอนนี้ก็แต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะหล่อมากๆล้อเล่น นี่ไปกินข้าวเช้ากันนะข้าวมันไก่ข้าวเช้านี่ขาดไม่ได้เลยนะเพราะว่า มีคนที่แบบลืมกินข้าวเช้าไปเงี้ยแล้วไปฉีดน็อกก็มีเหมือนกันนะ โอเคครับ ก็ตอนนี้ก็ออกจากบ้านมาแล้วนะฮะเตรียมไป IMPACT ไปกับพ่อนะครับ
หนุ่มวัดอุณหภูมิมาได้เท่าไหร่คะ
35.6 ครับ
เดี๋ยวหนุ่มไปโต๊ะฉีดยาที่มีไฟสีเขียวนะคะ
โอเคท่านผู้ชมตอนนี้ก็ ฉีดเสร็จแล้วนะครับ มันเร็วมากๆเลยคือแบบว่าเราก็งงเหมือนกันเข้าไปแป๊บนึงแล้วก็แบบว่ายื่นยื่นยื่นแล้วก็ฉีดเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือนั่งสังเกตอาการอยู่รอประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอาการอะไรอะไร ไม่รู้ไม่รู้
ไม่รู้ยังไม่รู้ ไม่รู้ ก็ไม่รู้ไม่รู้ ผมไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้ผมจะไปรู้เหรอ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ฉีดเสร็จแล้ว ตอนนี้คนเยอะมากเลยไม่กล้าพูดเยอะนะ
น้องๆที่เพิ่งมาใหม่นะคะ และยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะ
ตอนนี้ก็สังเกตอาการเสร็จแล้วนะครับ ครบ 30 นาทีแล้ว ตอนนี้ไม่รู้ทางออกอยู่ตรงไหนนะฮะ หาไม่เจอนะครับ มันย้อนแสงหน่อยนะ มันอาจจะไม่ได้มุมดีนะครับ ถึงบ้านแล้วครับผม โอเค ตอนนี้ไปอาบน้ำก่อนนะ ไปอาบน้ำ อาบน้ำกันครับอาบน้ำโอเค เป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการฉีดวัคซีนในวันนี้นะสำหรับ vlog ฉีดวัคซีน เจอกันคลิปใหม่วันพุธนี้ สวัสดีครับ